คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นนะคะที่บริเวณแยกพระรามสองในกรุงเทพมหานครเหตุเกิดช่วงเช้าวันนี้ก็คือว่ามีเกิดเหตุไฟไหม้บริเวณแถวเจริญกรุงแล้วคราวนี้คุณลุงวัยหกสิบหกปีคนนี้เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์จากที่บ้านนะคะเพื่อที่จะไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้แต่เสร็จแล้วกลับกลายเป็นว่าคุณลุงคนนี้ก็รถจักรยานยนต์เสียหลักนะคะแล้วถูกท้ายรถบรรทุกพ่วงเนี่ยทับด้านหลังแล้วเสียชีวิตค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีรถจักรยานยนต์นี่ค่ะ จะเห็นว่าพ่วงหลังที่เป็นตู้สีเขียวเนี่ยพอทับแล้วจะมีการสะเทือนนิดนึงนะคะก็จะเห็นได้ว่า ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิการ้อยตำรวจเอกกนกพลไกรรามรองสารวัตรสอบสวนสน.บางมดได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันบริเวณแยกพระรามสองจึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเมื่อไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยก็บอกว่าเป็นบริเวณแยกพระรามสองเส้นทางมาจากถนนพระรามสองเลี้ยวขวามุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์ไปทางบางปะกอกพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีแดงดำและรถพ่วงสิบแปดล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวส่วนผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายนะคะเมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดค่ะก็จะเห็นได้ว่าระหว่างที่ออกตัวไฟเขียวเนี่ย รถพ่วงสิบแปดล้อและรถจักรยานยนต์ขับคู่กันมาจากนั้นช่วงพ่วงท้ายไปเกี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์แล้วก็ทับทั้งคนทั้งรถไปเลยนะคะทราบชื่อผู้เสียชีวิตในเวลาต่อมาคือนายประยุทธ์ยามาลีอายุหกสิบหกปีเป็นกรรมการอิสลามประจำมัสยิดเมื่อตรวจดูบาดแผลที่หน้าอกมีรอยล้อรถแขนขวาหักท่อนบนบริเวณไหปลาร้าบริเวณร่างกายมีรอยถลอกหลายแห่งนะคะซึ่งหลานของผู้เสียชีวิตค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีเหตุไฟไหม้แถวเจริญกรุงเจ็ดสิบสามซึ่งก็ใกล้ๆกับบ้านแล้วก็คุณลุงก็เลยโทรมาบอกข่าวนะคะปกติแล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตไม่ได้ทำงานอะไรเลี้ยงหลานอยู่บ้านเลยไม่แน่ใจว่าจะไปไหนส่วนคนขับรถบรรทุกก็เล่าถึงเหตุการณ์ค่ะว่าขณะที่ขับรถออกจากบริษัทแถวบางบอนเพื่อที่จะไปคืนตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้เปล่าจะเข้าท่าเรือสหไทยก็จอดติดไฟแดงอยู่นะคะแล้วช่วงไฟเขียวรถออกตัวเขาก็จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันแต่ตอนที่รถเคลื่อนมองไม่เห็นช่วงพ่วงหลังนะคะก็น่าจะเกี่ยวทับที่พ่วงหลังมารู้อีกทีตอนที่คนเขาบีบแตรกันเยอะๆบอกว่ารถทับคนเบื้องต้นแพทย์นิติเวชสันนิษฐานการเสียชีวิตจากการถูกทับลำตัวด้วยล้อรถขนาดใหญ่มีกระดูกหักหลายแห่งนะคะแต่ว่าอย่างไรแล้วก็ตามต้องมอบให้กับกู้ภัยนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งก่อนที่จะให้ญาติมาติดต่อขอรับร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ